สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Story May ค่ะ และนี่คือรายการใหม่นะคะ รายการเมย์อยากสวย
ทำทาดาดา
รายการนี้นะคะ ก็ตามชื่อรายการเลยค่ะ คือทำมาเพื่อเมย์นะคะ
ผมขอคอนเซปต์รายการก่อนได้ไหมครับเมย์อยากสวยนะคือคุณจะทำอะไรคอนเซปต์รายการเป็นยังไงคนดูจะได้เข้าใจอะครับผม
โอ้โห ก็ตามชื่อรายการไงก็เมย์อยากสวย
อยากสวยโดยการที่กินผลไม้กินวิตามินพักผ่อน8
ละ
ชั่วโมงต่อวันนอนไม่ดึกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ขอโทษนะ อันนั้นมันช้าไป
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> เราต้องสวยทางเคมีเท่านั้นค่ะ เพื่อความไวแล้วก็ให้สวยไวนะคะ
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นรายการที่ทำมาเพื่อคุณผู้หญิงเลย
ใช่ อาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆเนี่ยอยากไปทำหรือว่าเป็นแบบแนวทางให้เพื่อนๆอ่ะเก็บตังค์มาทำตามเมย์ก็ได
อ่าสิ่งที่เมย์จะทำก็อาจจะเป็นพวกศัลยกรรมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ประมาณนี้ ใช่ ก็จะเป็นพวกอาศัยกรรมฉีดผิววิตามินผิว อะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีอีกมากมายนะคะ ที่เมย์อยากทำก็เลยอยากมาอัดคลิปไว้เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าชีวประวัติของตัวเองแล้วกันว่าหน้าตัวเองเดิมๆเป็นอย่างนี้นะ
อ่า เอ้ยเฮ้ยเออน่าสนใจนะเออน่าสนใจอีก10 EP น่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออ
ใช่ใช่ก็เก็บไว้เอามาเปิดให้ดูอะไรเงี้ยเผื่อมีลูกเงี้ยลูกจะได้รู้ว่าอ๋อหน้าแม่จริงๆอ่ะ
หน้าแม่มึงเป็นอย่างนี้ เออ
ก็อย่างแรกนะสำหรับเมย์คิดว่าผู้หญิงเราเนี่ยจะสวยได้ต้องเริ่มจากผิวถูกปะถ้าเกิดผิวสวยอะไรสวยนี่ก็คือมันเกินครึ่งแล้วอะเรื่องโครงหน้าอะไรอย่างนี้ก็คือแบบยังค่อยต่อระดับได้แต่ถ้าเกิดผิวดีขึ้นมาเนี่ยก็คือเขาเรียกมีแต้มบุญละกันเมย์ก็เลยอยากพาเพื่อนๆนะมาดูเมย์ให้วิตามินผิวกันค่ะ
อืม
วันนี้เมย์เลยมาทำที่ ASHA Clinic ค่ะ ASHA Clinic นะคะ ตั้งอยู่แถวใกล้ๆกับเดอะมอลล์บางแคนะคะ มาง่ายมากเดี๋ยวเมย์ขึ้น map ให้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ map ที่ทุกคนนะคะ สามารถเดินทางตามเมย์มาได้นะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่านะคะ ว่าข้างในคลินิกเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เมย์จะทำคอร์สอะไรบ้างนะคะ ลองไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในคลินิกแล้วนะคะบรรยากาศในคลินิกดีมากแบบ
feel แบบคาเฟ่เนาะ
feel แบบคาเฟ่อะแบบรอคุณหมอก็สามารถแอบถ่ายรูปได้โอ้ย feel ดีมาก feel ดี
อืม
รู้สึกอยากกินกาแฟขึ้นมา
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังกรอกข้อมูลค่ะ เพื่อจะลงประวัติไว้เดี๋ยววันนี้นะเมย์ก็จะมาทำดริปวิตามินผิว แล้วก็มาเลเซอร์ด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าขั้นตอนมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มาดูว่าคุณหมอแนะนำอะไรเราบ้างไปดูกันเลย เราไปคลีนหน้าออกก่อนเพราะว่าวันนี้เราจะทำเลเซอร์หน้าใสกันเราเลยต้องแบบว่าล้างหน้าออก
อืม อ๋อ
แต่งหน้าไม่น่าแต่ง
<laughs>
เดี๋ยววันนี้บีเป็นคนดูแลนะคะ พร้อมนะคะไปนอนได้เลย เอาละค่ะทุกคนเราก็คลีนหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่อันนี้คือหน้าสดของเรานะคะ คือตอนคลีนหน้าคือแบบสบายมาก สบายแบบสบายมากแบบจะหลับเลยค่ะทุกคน คือดีมากนะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะทำเลเซอร์หน้าใสก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปดริปวิตามินกัน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
จะรู้สึกเย็นๆนะคะ ก็จะช่วยลดรอยแดงนะคะ ที่เกิดจากสิวนะคะ แล้วก็จะช่วยหน้าใสนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ ถ้าทำแนะนำนะคะทำต่อเนื่องติดต่อกันประมาณ 3-4 ครั้งนะคะ โดยระยะเวลาในการเลเซอร์นะคะ ประมาณ 2 สัปดาห์เลเซอร์ 1 ครั้งนะคะ เพื่อลดการหน้าแห้งแล้วก็ผิวบางนะคะ ตัวนี้จะรู้สึกเย็นๆนะคะ
จะหลับอะ <laughs> ดีมาก ทำเบาหน้าเรามากค่ะแล้วก็เลเซอร์คือไม่แสบหน้าเลยเย็นสบายมาก
อืม
เริ่มเข้าคอนเซปต์เรายัง
เออ
<laughs> เริ่มแล้วเหรอ
เออ
เริ่มแล้วเหรอ
ใช่
เดี๋ยวขอสอบถามได้ไหมคะถ้าเกิดแบบว่าเพื่อนๆอยากมาทำเลเซอร์แบบหน้าใสอย่างเมย์อะค่ะ
ได้ค่ะ
มีคอร์สเท่าไหร่บ้างยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็คือตอนนี้ค่ะ ก็จะมีแบบว่าจัดโปรซื้อ 5 แถม 1 ซื้อ 10 แถม 3 อย่างเงี้ยค่ะ เป็นโปรโมชั่นอยู่นะคะ ถ้าแบบสนใจก็เข้ามาใช้บริการได้นะคะ ก็คือเลเซอร์ไม่เจ็บเนาะเหมือนที่น้องเมย์เป็นคนบอกนะคะ
อืม
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเหลือแค่วิตามินผิวแล้ว เราไปดูกัน
อืม
ตอนนี้เราก็มาเตรียมให้วิตามินผิวแล้วนะคะทุกคนโอ้ย สบายมากอะ
อืม
ในห้องบรรยากาศดีมาก กลิ่นหอมด้วย
มี
นี่อันนี้จะเป็นวิตามินผิวนะ
ประมาณ 5
ที่เราจะนำเข้าสู่ร่างกาย <laughs> โอเค เดี๋ยวรอคุณหมอขึ้นมาดีกว่า
แต่ที่ดูออกกำลังกายเนาะน่าจะหายได้
กำมือนะคะ
หรือ
วิตามินอันนี้ก็จะมีวิตามินซีวิตามิน
B100
B100 ก็จะช่วยเรื่องขาวกระจ่างใสนะคะทำไปครั้งแรกก็จะรู้สึกผิวนุ่มขึ้นลื่นขึ้น แล้วก็กระจ่างใสขึ้นเล็กน้อย แต่ถ้าสมมติว่าดริปต่อเนื่อง 5-6 ครั้งค่ะเห็นผลชัดเจนเลยค่ะว่าสว่างขึ้นเยอะมาก แบมือได้เลยนะคะ
เข้าแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกดีมากค่ะ รู้สึกว่า เฮ้ย ขาว เฮ้ย แต่ว่าพูดไปหมอที่นี่มือเบาทุกคนเลยนะ เมย์อะถามว่าเป็นคนที่กลัวเข็มไหมก็ กลัวอยู่อะก็นิดนึงอะ
อ่า
แต่เมื่อกี้พอหันไปใช้หันมา เอ้า แทงเข้ามาแล้ว
เห็นเขาว่าเป็นเข็มพลาสติกด้วยเนี่ย
ใช่ใช่เป็นเข็มพลาสติกด้วยแบบว่าเราสามารถขยับเขยื้อนได้ไม่ต้องกลัวว่าจะมีแบบเข็มคาไว้เลยอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วมันก็จะไม่เจ็บแล้วก็มันก็ปลอดภัยกว่าด้วย
อืม
ขอสอบถามหน่อยนะคะว่าที่คลินิกเนี่ยมีคอร์สอะไรบ้างคะแบบพวกวิตามินผิวเท่าไหร่บ้างยังไงบ้างคะ
อ๋อได้เลยค่ะก็สำหรับวิตามินผิวนะคะที่คลินิกนะคะก็จะเริ่มต้นที่แค่590บาทค่ะก็จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใสผิวมีออร่านะคะก็จะช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใสขึ้นได้ประมาณ1-2เฉดเลยถ้าทำต่อเนื่อง ใช่ค่ะ
ดีมากนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่แบบสนใจนะคะ สามารถตามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเมย์ขึ้นแมปให้นะคะ แล้วก็ขึ้นช่องทางการติดต่อของคลินิกให้นะคะเผื่อเพื่อนๆเนี่ยจะไปส่อง IG นะคะ หรือว่าเผื่อใครอยู่แถวบางแคก็สามารถแวะเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าเดินทางสะดวกมากไม่ไกลมากเลยนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าที่นี่ปลอดภัยมากนะคะ ทุกคนเพราะว่ามีพี่พยาบาลนะคะ คอยดูแลตลอดค่ะ พี่พยาบาลน่ารักมากเลยค่ะ และแถมเป็นพยาบาลที่ <laughs> แบบว่า เขาเรียกว่าเป็นวิชาชีพด้านนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
พยาบาลวิชาชีพ
ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ กลัวหรือว่ายังแบบว่ายังรู้สึกกลัวอยู่หรืออะไรอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะทุกคนไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ทุกคนลองมาได้นะคะ ทุกคน ทุกคนตอนนี้นะคะเมย์ก็ได้ให้วิตามินผิวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เลเซอร์หน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกว่า คอนเซปต์เรานี่ใกล้มาแล้วใกล้ถึงจุดฝันแล้วแต่ยังไม่สุดนะคะ
เออ เออ
เพราะว่าเราเนี่ยจะมาทุกอาทิตย์นะคะ
อ่า
อันนี้นะคะคุณหมอนะคะได้แนะนำว่าให้ควรมาอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งนะคะ อย่างน้อยแบบตอนนี้อย่างน้อย3ครั้งเนี่ยจะเห็นผลได้ชัดนะคะ ก็
อืม
รู้สึกดีมากอะทุกคน
เห็นหมอบอกว่าให้วิตามิน3 ครั้งอ่ะ เฉดสีผิวเราจะเปลี่ยนเลย
เอ้ยโอ้ย
น่ะ
โอ้ย
มันน่าวาวตรงนี้แหละเออ
อ่ะทุกคนดูตอนนี้แล้วกันดูตอนนี้แล้วกันอ่ะดูตอนนี้ไว้ดูตอนนี้ไว้จำตอนนี้ไว้
ดูตอนนี้ไว้จำตอนนี้ไว้จำตอนนี้ไว้ ทั้งผิวหน้า
เออนี่
แล้วก็ทั้งผิวร่างกาย
เอ
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกับรายการเมย์อยากสวย
อ ใช่ ก็ทุกคนติดตามไว้ดูไว้เป็นประสบการณ์นะคะเผื่อเพื่อนๆอยากมาทำหรือว่าเก็บไว้เป็นข้อมูลเผื่อเป็นการตัดสินใจในรอบหน้านะคะ
อ่า อ่าใช่ใช่
ที่นี่ก็ฉันรู้สึกโอเคมากเลยนะ
อ่าอ่า
พี่ๆคือน่ารักมากทุกคนนะคะ
อืม
แล้วก็ชอบตอนเลเซอร์หน้าตอนเคลียร์หน้าคือแบบเย็นมากสบายมาก
อ่า
แล้วตอนเลเซอร์คือไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรรู้สึกแบบ หลับอะเมื่อกี้เกือบหลับเลยอะ
เออ
<laughs> ดีมากนะคะ ยังไงนะคะเมย์ก็ขอฝากรายการเมย์อยากสวยด้วยนะคะ
อ่า
จะเป็นรายการที่แบบว่าพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูเมย์ทำสวยนั่นแหละไม่มีอะไรมากหรอก
เออ
<laughs> ไม่มีอะไรมากหรอกก็ดูเมย์ทำสวยนั่นแหละเผื่อแบบทุกคนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของเมย์นะคะเมย์ก็อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองเหมือนกันไม่ใช่อะไร
อ่า เออ
ก็ฝากรายการนี้ด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะเมย์ขอขอบคุณ ASHA Clinic นะคะ ที่สนับสนุนนะคะ ทั้งสถานที่แล้วก็บริการต่างๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Story May ด้วยนะคะ รอดูคลิปใหม่ๆได้เลยนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เล่นสเก็ตนะคะ ก็จะมีคอนเทนต์อื่นๆเข้ามานะคะ ยังไงนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ เจอกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย